ทำไมถึงหนูถึงช่วยออมม่าคะเพราะอะไรคะ
รักออมม่าช่วยออมม่าออมม่า
โอเค ขอบคุณนะคะอ๋อโอเค กินหมดหรือยังอ่ะ
หมดแล้ว
โอเค ดูดออกที่ตัวเองเล่นนั่นแหละทำให้มันสะอาดสะอาดอันไหนดูดไม่ได้เดี๋ยวเอามาทำเก่งมากอุ๊ยเยอะเลย ใครทำเนี่ยอึนจองทำเก่งมากอึนจองช่วยโอเค
มีใครไว้ตรงนี้
อึนจองหรือเปล่า